สวัสดีครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง วันนี้ผมจะมานำเสนอเลื่อยองศา 8 นิ้วนะครับ รหัสโมเดลนะครับ J-M0890 หรือรหัสสินค้า 50125 นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าภายในกล่องเขามีอะไรมาให้กับเราบ้างนะครับ เรามาดูสินค้าภายในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือการรับประกันนะครับ คู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับ เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตัวนี้จะเป็นใบรับประกันสินค้านะครับ จะมีแปรงถ่านให้1คู่นะครับ ตัวนี้ประแจ L นะครับ ไว้ถอดเปลี่ยนใบ ตัวนี้ถุงเก็บฝุ่นนะครับ มาพร้อมกับฉากตั้งใบครับ แล้วก็จะมีแถมตัวนี้นะครับ แคมป์จับชิ้นงานครับ เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เลื่อยองศา 8 นิ้วของเรารุ่นนี้นะครับ ฐานทำมาจากมีเนียมนะครับ ตัวเครื่องทำมาจากอลูมิเนียม มีตัวบางใบเพื่อป้องกันความ safety เรื่องของความปลอดภัยนะครับ เลื่อยองศา 8 นิ้วตัวนี้มาพร้อมกับกำลังวัตต์ 1,200 วัตต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ 4,800 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้น้ำหนักของเครื่องอยู่ที่ 7.5 กิโล ความยาวของสายไฟอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าคุณสมบัติพิเศษตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ผมจะประกอบตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ตัวแคมตัวนี้ไว้จับชิ้นงานนะครับ แล้วก็ถุงตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ประกอบ ป้องกันฝุ่นนะครับ ยกไปไหนมาไหนนะครับทำงานสะดวกสบายครับ เพราะขนาดของตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่ขนาดแค่ 8 นิ้วนะครับ ผมจะทดสอบกดให้ดูนะครับเนี่ยครับ ในเรื่องความปลอดภัยเราจะ safety นะครับจะมีตัวบังใบไว้ให้นะครับ ตัวนี้จะมีหูจับพกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะครับ ซึ่งบางยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่มีตัวนี้ให้ ตัวนี้จะมาพร้อมกับด้ามจับนะครับ กระชับมือสวิตช์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ เสื้อนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อพลาสติกเกรด A ทนความร้อนนะครับ มาพร้อมกับช่องเปลี่ยนแปรงถ่านนะครับ ซึ่งอยู่ภายนอกเปลี่ยนง่ายไวครับ ตัวฐาน ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับพร้อมกับบางใบตัวนี้ก็ทำมาจากอลูมิเนียม พร้อมกับใบวงเดือน8นิ้ว40ฟันตัดไม้นะครับ ตัวนี้ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับตัวนี้สามารถปรับองศาได้นะครับ ได้ถึง45องศา35ก็ได้25ก็ได้นะครับ ตัวนี้พร้อมกับถุงเก็บฝุ่นนะครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายซึ่งบางยี่ห้อเนี่ยก็จะไม่มีถุงตัวนี้ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มล็อกคอ เวลาเรายกไปไหนมาไหนนะครับ ซึ่งจะล็อกได้แน่นและตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล็อกใบ ในกรณีเปลี่ยนใบนะครับ ตัวนี้จะเป็น C-clamp ไว้ยึดงานนะครับทีนี้เราจะมาลองใช้งานจริงกันดูนะครับว่าตัวนี้ ทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เราจะมาลองใช้งานกันจริงดูนะครับก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าใบที่เรา ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับได้ฉากไหม เราโดยที่เราใช้ตัวนี้นะครับจับฉากดูว่าตรงนี้แนบสนิทไหมตรงนี้แนบสนิทไหมถ้าแนบสนิท เราก็เริ่มใช้งานกันเลยนะครับ ปักนะครับทีนี้เราจะมาลองตัด ธรรมดาธรรมดากันดูก่อนนะครับตัดแบบ90นะครับตัวนี้ ตัด90นะครับตัวนี้ธรรมดาครับทีนี้เนี่ยผมจะลองปรับฐาน ให้เป็น45นะครับ จะลองปรับฐานให้เป็น45ดูนะครับตัวนี้ ครับพื้นที่ในการตัดตัวนี้นะครับอยู่ที่115นะครับ ทีนี้เราจะมาลองตัด45คูณ45กันดูนะครับ นี้ผมก็จะปรับเอียงคอให้เป็น45นะครับ ปรับให้เป็น45ระยะห่างนี้จะอยู่ที่25มิลนะครับพื้นที่ในการตัดนะครับอยู่ที่115นะครับเรามาลองดูกัน นี่ครับเห็นนะครับ จะได้45นะครับ45คูณ45ก็ชิ้นงานก็จะออกมาประเภทนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานตัวนี้เราจะมีที่ยึดให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ตัวฐานเนี่ยอยู่กับที่นะครับไม่ขยับไปไหนได้ ถ้าลูกค้าสนใจสินค้าเลื่อยองศา 8 นิ้ว J-M 0890 สามารถติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้ครับผม